สวัสดีช่วงบ่ายๆครับ มื้อนี้มาเบิ่งพันธุ์มันเนาะครับ ที่จะ เตรียมไปปลูก ช่วงปลายฝนเนาะครับ ช่วงปลายฝนก็คือช่วง ปลายเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับมันเดือนสิบสองเนาะ มื้อนี้ก็ที่มาตัดท่อนพันธุ์มัน เพื่อจะเตรียมปลูกนะครับ แต่ว่าผมไถแปลงเตรียมไว้แล้วล่ะครับ อันนี้ผมจะมาตัดพันธุ์มันเพื่อจะปลูกอาทิตย์หน้านะครับ ไปปลูกอาทิตย์หน้า หรือว่าท่านใดนะครับ ที่จะเตรียมตัวปลูกมันนากะเตรียมหาพันธุ์ไว้เลยเด้อครับ เตรียมหาพันธุ์ไว้เลย ผู้ใดที่ปลูกมันนากะ เตรียมหาพันธุ์ไว้แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ช่วงวันที่นี้เลยช่วงปลายเดือนตุลาเนี่ย มื้อนี้กับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่นี่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ หาเตรียมพันธุ์เตรียมดูกมันไว้เด้อครับ ผู้ใดที่ปลูกมันนาเนาะก็เตรียมกันไว้ เตรียมหาเตรียมอย่างไว้นะครับ ถ้าบ่มีก็ ต้องหาไว้แต่เนิ่นๆครับ เดี๋ยวมันที่บ่มีเนาะครับ อันนี้ผมของผมนี่ก็มันมีแปลงมันของของแม่ผมอยู่เนาะครับ เป็นแปลงมันเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ อันนี้ผมก็ที่มาตัดเอาของแม่ผมนี่แหละไปปลูกในแปลงมันที่ผม ไถเตรียมแปลงไว้แล้วนะครับไถเตรียมแปลงไว้แล้ว จะปลูกเป็นมันเดือนสิบสองนะครับ มันเดือนสิบสอง อันนี้จะเป็น พันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ ส่วนพันแปดเก้าผมไปเบิ้งแล้วมันบ่เป็นตานะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นโรคใบด่างหลายโพดผมเลยว่าที่บ่เอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะครับ ถ้าเอาไปเฮ็ดพันธุ์หรือว่าเอาไปปลูกในสวนในไร่เนาะครับ มันจะ เฮ็ดให้โรคใบด่างมันลามครับ มันลามหลายโพดมันที่บ่ได้ผลผลิตเต็มที่นะครับ แล้วมันก็ดูแลยากถ้ามันได้เป็นโรคใบด่างแล้วครับ อันนี้ก็ เลย ที่มาเอา พันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ไปเฮ็ดแนวดีกว่านะครับ แล้วก็ทนทนแรงกว่ากัน แล้วก็ทนโรค พวกโรคใบด่างโรคกัน ที่มาในช่วงหน้าแล้งก็ที่เป็นพวกไรแดงแล้วก็เพี้ยแป้งที่พันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ ที่ทนกว่าพันธุ์อื่นอยู่เนาะครับ ทนกว่าหลายๆพันธุ์อยู่ สำหรับพวกแปดเก้านี่ โรคอันใดมาก่อนนี่ก็เป็นก้อนหมู่นะครับจักเป็นหยัง มักเป็นก้อนหมู่นะครับสำหรับพันธุ์แปดเก้านะครับ แล้วกับพวกแปดหนึ่งพวกก้านแดงครับ มักจะเป็นก้อนหมู่เลย เวลามีโรคมีภัยมาก่อน อันนี้ก็ มาทายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ว่าตัดแบบใดลักษณะแบบใดเลือกแบบใดนะครับ อันนี้มันก็มีพันธุ์อื่นปนอยู่เนี่ยครับ อันนี้ผมก็ต้องมาเลือกแบบซี่เอา ถ้าให้คนอื่นมาฟันบ่ได้เรียกเองนี่ผมก็บ่มั่นใจว่ามันที่เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เนาะครับ อันนี้ก็ผมก็ที่มาเลือกเอาเองเลย มันก็เลือกบ่ยากครับ เพราะว่ามันก็ที่แตกต่างกับหมู่อยู่เนาะครับสำหรับพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เนี่ย เบิ่งบ่ยาก ลำแกมันนะครับว่าต้องไปเบิ่งลักษณะอย่างอื่นเลย เบิ่งอย่าง ง่ายๆก็คือเนี่ย ส่วนลำมันจะโค้งนะครับ มันโค้ง โค้งงอเลยล่ะว่าง่ายรวดสำหรับเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เนี่ย เบิ่งให้เบิ่งต้นนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ลักษณะต้นนี้เนาะ นี่ครับ โค้งงอนะครับ มัดยากพร้อม เวลาเก็บล้ำเก็บหยังก็ยาก แต่ว่าผลผลิตหรือว่าการดูแลรักษาในช่วงมันน้อยๆอยู่ ดูแลรักษาง่ายครับสำหรับพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เวลาเป็นเพี้ยเปี้ยงเพี้ยหยังก็ ที่เป็นซ่าก็มู แล้วก็ที่บ่มักเป็นไรคือยังพันธุ์อื่นเขาเนาะครับ ก็ถือว่าดีครับสำหรับเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์โรคใบด่างก็บ่ค่อย เป็นปานใดครับ เป็นอยู่หักมันตีบ่ค่อยลามเร็วคือจังพันธุ์อื่นเนาะครับสำหรับพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ เนี่ยในเขียนต้นเนี่ยครับ เอาเรียกง่าย แต่มันจะมีพันธุ์คล้ายๆกันถ้าผู้ใดบ่รู้ก็ ที่ตัดเอาเบิดเนาะครับ ถ้าใส่คนมาตัดนี่นี่พันธุ์นะครับ ที่จริงมันบ่แม่นเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ นะครับ เบื้องช่วงต้นช่วงหยังมันก็ที่แตกต่างกันไปเนาะครับเนี่ย มันที่เป็นต้นเละๆต้นสีเขียวจังซี่ครับ ต้นสีเขียวจังซี่ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์หยัง แต่ก็อยู่ในแปลงมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นี่ก็หลายครับ แต่ยังหลายอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปตัดเบื้องนะครับว่าการตัดการอย่างที่เฮ็ดแบบใดเนาะครับ นี่ก็คือเชือกฟางที่ผมเตรียมมามัดนะครับ ผมก็เฮ็ดหู ไว้ข้างนึงนะครับ ไว้แต่เวลามัดเขาตุ่มมัดตุ่มเป็นมัดเป็นมัดก็ที่ได้มัดง่ายเนาะครับ มัดสะดวกมัดง่าย